สวัสดีค่ะ วันนี้ จะมาให้ดูเมนู ว่าคุณนายนอร์เวย์ทานข้าวกับอะไรนะคะ ว่าวันนี้คุณนายนอร์เวย์ทำเมนูอะไรนะคะ นี่ค่ะหัวปลี อันนี้หัวปีนะจ้ะอันนี้เนื้อไก่มันเป็นไก่เหนียวจ้ะ เอามาผัดใส่กับ อันพริกเผา กระเทียมสับหอมสับจ้ะ หอมซอยสนอกเอามาผัดใส่นำกัน แต่ว่าก่อนที่เอามาผัดนี่ดิฉันเอาไปต้มซะก่อนนะคะเอาไปต้มทิ้งไว้ตั้งแต่เมื่อคืนค่ะเพราะว่าเป็นไก่เหนียว ต้มไว้ประมาณ2 ชั่วโมงต้มใส่ข่าตะไคร้ มะขามเปียก นะคะ ให้ไปเปื่อยถ้าต้มทั้งตัวนะคะแล้วก็เอามาฉีก แล้วก็มาผัดอย่างที่ดิฉันว่าไปเบื้องต้น แล้วนี่ก็คือหัวปลีน้ำก็เป็นน้ำจากที่ดิฉันต้มไก่นั่นแหละค่ะนี่แหละ โอเค อันนี้ไก่นี่ดิฉันทำสุกแล้วเรียบร้อยแล้วไม่ได้ปรุงรสอะไรนะคะเพราะว่าเราจะปรุงรสที่น้ำซุปค่ะตัวนี้ดิฉัน อันนี้คือเป็นน้ำต้มไก่ที่ดิฉันต้มตั้งแต่เมื่อคืนแต่ดิฉันจะไม่ทิ้งนะคะแล้วก็เอาหัวปลีค่ะใส่เข้าไป ตักเอาเศษ เครื่องเคียงเครื่องหอมที่เราใส่เมื่อคืนดิฉันตักออกหมดเลยแล้วก็ ดิฉันจะหนีไม่พ้นน้ำปลาร้าค่ะใส่น้ำปลาร้า มะขามเปียกใส่ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วก็ปรุงรส ทำคล้ายๆต้มยำค่ะ แต่ว่ามันจะเป็นเขาเรียกซั่วไก่ใส่หัวปีนะนี่หัวปีดิฉันที่ดิฉันใช้ กระป๋องค่ะเป็นหัวปีกระป๋อง อยู่ที่นี่หาหัวปีสดไม่ได้ค่ะ แล้วก็นี่มี อันนี้คือถั่วลิสงนะคะถั่วลิสงคั่ว ถั่วลิสงป่นคั่วใหม่ๆเลยค่ะเอาไว้ใส่ แล้วก็ หอม เลื่อย ถ้าใครอยากจะดูว่าวิธีทำตั้งแต่ตอนแรกๆรายละเอียดว่าทำแบบไหน ค่อย จะรอดูนะคะว่ามีผู้ติดตามเยอะหรือเปล่าถ้ามีคนดูเยอะๆเขาถึงจะทำฉบับเต็มค่ะ นี่นะคะหลังจาก ดิฉันผัดไก่ เรียบร้อยแล้วก็เอาลงใส่หม้อพอใส่หม้อเสร็จทีนี้เราก็มาถึงวิธีตอนที่เราจะทานกันค่ะพอเราจะทานเราก็ใส่นี่ค่ะถั่วลิสง แต่บางคนก็ชอบทานข้าวคั่วนะ แต่ดิฉันชอบถั่วลิสงค่ะจะใส่ข้าวคั่วก็หอมมาดีเหมือนกัน นี่ดิฉันจะใส่อย่างนี้นะคะ มือเลยนะ นี่ค่ะ เรียบร้อยสำหรับเมนูดิฉันวันนี้ นี่แหละค่ะ เมนู ซั่วไก่ใส่หัวปลี สูตร ยายคำพักค่ะ คุณนายนอร์เวย์ค่ะ ดัดแปลงเพื่อความอยู่รอดของตัวเองค่ะ ทำไมเสียงข่อยคือตอแหลแท้วะ ฟังเสียงเจ้าของคือตอแหลแท้วะนะเฮ้ย นี่นะคะ ถ้าใครอยาก จะได้สูตรเต็มๆนะคะ เข้ามาดูดิฉันเยอะๆนะคะ แล้วดิฉันจะทำสูตรฉบับเต็มให้ดูค่ะ บาย